สวัสดีครับ นี่ Morris Morris เจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ <laughs> ผมได้ ดับเบิลยู สามสิบห้า มาตัวหนึ่ง ใครที่ชอบงานเก่าๆ ใครที่ชอบกีตาร์เก่านะครับผม แล้วก็เก่าต้องสวยนะ ไม่ใช่ว่าเก่าแล้วสภาพเละเทะอย่างนั้นไม่ได้นะครับผม <laughs> ตัวนี้โลโก้ตั้งนะครับผม เอ่อ ดับเบิลยู สามสิบห้า Japan เดิน abalone รอบตัวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ค่อยมาฟังเสียงกัน ตัวนี้ สวยมากเลย เก่าแต่สวยนะครับผม นี่ลายไม้ข้างหลัง Rosewood นะครับ เก่าแต่สวยนะ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ค่อยมาคุยรายละเอียดกันดีกว่า ใครที่ชอบกีตาร์เนื้อเสียงที่แบบอุ่นๆ เบสแน่น Morris นะ ต้องเล่น Morris นะครับผม Morris หรือ Cat Eye ก็ได้ <laughs> มันดี ผมชอบ Morris อยู่แล้วนะครับผม เนื้อเสียงมันอุ่นๆ นุ่มๆ หวานๆดี อะไรประมาณนี้ สวย เสียงดีด้วย <laughs> โอเค ดับเบิลยู สามห้า Japan ใครที่อยากได้สภาพเก่าแต่สวย เอาไว้เล่น ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมไล่จากโลโก้ก่อนแล้วกัน โลโก้ตั้งนะครับผม นี่ สวยเลยนะครับ คือปกติอ่ะผมจะได้มาเนื้อไม้ขาวมากกว่า แต่อันเนี้ยเป็นไม้เข้ม ก็ถือว่าโอเคนะ คนที่ส่วนใหญ่ลูกค้าผมอะหาพวกกีตาร์เก่าๆ เนี่ย เนื้อไม้มันเข้มๆแบบเนี้ย คนค่อนข้างที่จะหากันเยอะ เอาไว้เล่น <coughs> อ่ะผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผม หัวสวย อาจจะมีรอยสะกิดข้างหลัง คือจริงๆอ่ะตรงเนี้ยกีตาร์มือสองอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ การวางการเก็บรักษาอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็นิดหน่อยอย่าไปซีเรียสมัน นักรบมันย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วนะครับผม ลูกบิด Morris นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ อ่า คอมันจะเป็นไม้มะฮอกกานีสวยมากเลย เป็นไม้เนื้อแข็ง แทบจะไม่มีเยินเลยนะครับผม อ่า สภาพดี สวยครับสวย คอสวย อาจจะมีพวกช้ำเล็กๆน้อยๆทั่วไป เห็นไหมเอ่ย เออไหนวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สภาพดี สภาพดี โอเค Indian Rosewood หรือว่าไม้ Rosewood วะ ไม่แน่ใจ <laughs> คล้ายๆกัน โอเค ก็เต็มที่ เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมว ไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย เต็มที่จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะ ลูกค้าค่อยเอาไปขัดอีกทีนะ เนี่ยพวกคราบแบบเนี้ยขัดออกหมดเลย เราใช้น้ำยา หรือว่าถ้าใครมีเครื่องขัดอ่ะ ขัดสีรถอ่ะ ใช้ขัดเลยนะครับผม ลูกค้าผมอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อกีตาร์ไปกับผมอ่ะ ส่วนใหญ่จะเอาไปลงกาหน้า แล้วก็ใช้เครื่องขัด เงาวับเลย เหมือนได้มือหนึ่งไปเล่นเลยนะครับผม โอเค สภาพดีครับตัวนี้ ไม่ค่อยมีริ้วรอย ข้างๆก็ไม่ค่อยมีนะ สภาพดีเลย สภาพเก่าสวย ผมแจ้งเลยว่าสภาพเก่าสวย อ่า แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเก่าแล้วแตกแล้วหักแล้วริ้วรอยอันนั้นอย่าไปเล่นนะครับผม อันนี้คือเก่าสวยนะครับผม เนื้อไม้มันเข้ม ข้างหน้าเป็นไม้สีทองสวยมากเลยนะครับผม ออกเข้มๆนะครับ ข้างหน้าก็ เดิน abalone รอบตัวนะครับผม สายที่ขึ้นให้ผมจะขึ้นเป็นสายเบอร์สิบ บางทีมันอาจจะมีรอยสะกิดเล็กๆแบบเนี้ย อ่า เนี่ยแบบแค่นี้แหละนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แบบเนี้ย อ่า นอกนั้นสวยหมดเลยนะครับผม อ่ะ ใครที่ชอบเนื้อเสียงอุ่นๆ ดุดันต้อง Morris นะ ผมการันตีให้เลย Morris น่าเล่นมาก ไม่ผิดหวัง โอเค รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับผม อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า ค่าจัดส่งแบบโอน มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทาง รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลย ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำ ไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่า นัดมาดูวันนั้นวันนี้ ไม่มีการวางมัดจำ ทางร้านขออนุญาตไม่เก็บสินค้าไว้ให้นะครับผม โอเค ก็รายละเอียดก็อยู่ที่ตามนี้ อ้าว ผมเมื่อกี้ผมบอกไปหรือยัง binding binding อ่า binding จริงๆมันขัดออกนะ แต่ก็เลยอยากให้มันเก็บ เอ่อ อยากให้มันอยู่แบบนี้ของมัน มันดีอยู่แล้วนะครับผม แต่ฝั่งนี้สวย อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม ถ้าเจอในเพจในกลุ่มก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผม สนใจพร้อมปิดจริง ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ฝากด้วยนะ ดับเบิลยู สามสิบห้า Japan สวยๆ นานๆ มีสภาพไม้เข้มๆ หลุดมาสักตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับ ผมแนะนำให้นะ เอาไปเปลี่ยนสายใหม่นะ หาสายดีๆใช้ เนื้อเสียงจะอัปเกรดขึ้นมาเยอะเลย สายที่ผมใช้มันเป็นสายธรรมดาทั่วไปนะครับผม แค่ไม่กี่บาทเอง ลูกค้าเอาไปใช้ Elixir หรือว่าใช้พวก D'Addario ของแท้ก็ได้นะครับผม เนื้อเสียงจะดีกว่ากันเยอะเลย กีตาร์มันทำออกมาดีอยู่แล้ว หาสายดีๆใช้นะครับผม โอเค ฝากด้วยนะ ดับเบิลยู สามสิบห้า Japan ขอบคุณมากครับ